สวัสดีครับ พบกับรีวิวของ FIX INK อีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้นะครับจะมารีวิววิธีการใช้ DFT หรือ DTF A3 อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเครื่องที่เราไปส่งเองนะครับ เราก็จะเริ่มระบบนะครับและ test ไปให้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ เราจะไม่ได้เริ่มระบบและ test ไปนะครับ อันดับแรกเลยเราก็นะครับเติมหมึกใส่ระบบก่อนนะครับ ก็จับแท้งนะครับ นอนลงไปนะครับ โดยที่สีอ่อน2สีนะครับ ก็คือ LC กับ LM อันนี้นะครับ เราใส่เป็น สีขาวนะครับ ก็เปิดจุกนะครับ ด้านบนนะครับ เปิดฝาขวดนะครับ ตัดฟอยล์ที่ฝาออกนะครับ แล้วก็ปิดลงไปแล้วก็ฉีดลงไปที่ ช่องสีนั้นๆนะครับโดยด้านล่างนะครับ จะมีขีดบอกระดับหมึกนะครับ เราไม่ควรเติมเกินระดับหมึกที่ มีขีดไว้นะครับ ถ้าเราเติมเยอะเกินตัวหมึกจะไปโดนจุกนะครับ ทำให้จุกหดนะครับ เวลาเราปิดปุ๊บมันจะไม่แน่น เวลาไม่แน่นเวลาเราส่งต่างจังหวัดหรือส่งขนส่งมาซ่อมนะครับ maintenance ต่างๆนะครับ ก็อาจจะทำให้หมึกหกได้นะครับ จากนั้นเราก็ ตั้งขึ้นไปใหม่นะครับ หลังจากเติมทุกสีแล้วนะครับ ด้านหลังแล้วก็เราก็จะมีนะครับ ขวดหมึกทิ้งให้นะครับ จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เครื่องปริ้นที่เป็นระบบ inkjet หรือหมึกน้ำนะครับ เวลาทำความสะอาดหัวพิมพ์นะครับ ก็จะมีหมึกทิ้งออกมาส่วนหนึ่งนะครับ ขึ้นอยู่กับโหมดการพิมพ์นะครับ ก็จะทิ้งอยู่ด้านนี้นะครับ ปกติแล้วก็จะอยู่ใต้เครื่องนะครับ แต่เวลาเต็มก็จะต้องหรือยุ่งยากนะครับ เราเลยต่อออกมาด้านนอกนะครับ เพื่อความสะดวกในการนำไปทิ้งนะครับ เวลาเต็มก็จะขึ้นว่าแผ่นซับหมึกเต็มนะครับ เครื่องก็จะหยุดทำงานนะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาเปิดเครื่องนะครับ เครื่องก็จะวอร์มเล็กน้อยนะครับ กรณีที่ เครื่องยังไม่ได้เริ่มระบบนะครับ เราเปิดสักครู่นะครับ เครื่องก็จะขึ้นไฟแดงค้างนะครับ ที่ รูปหยดหมึกนะครับ จากนั้นเราก็กด รูปหยดหมึกนะครับ ค้างไว้ ประมาณ 20 วินาทีนะครับ หรือจนกว่าเครื่องจะเริ่มทำงานนะครับ ไฟจะกระพริบสลับกันระหว่างหยดหมึกกับปุ่ม power นะครับ ประมาณ 20 นาทีหรือ 22 นาทีนะครับ เครื่องก็จะขึ้นไฟเขียวค้างแบบนี้นะครับ ก็จะเสร็จการเริ่มระบบในครั้งแรกนะครับ จากนั้นเราก็ใช้งานได้เลยนะครับ ตัวเครื่องนะครับ เราจะแปลงมาให้รองรับตัวฟิล์มนะครับ ซึ่งให้ตัวได้ง่ายกว่าตัวกระดาษนะครับ เราสามารถนะครับ ใส่ฟิล์มด้านหลังนี้ นะครับ ได้โดยตรงเลยนะครับ เครื่องก็ จะดึงเข้าไปนะครับ แต่ว่าเนื่องจากฟิล์มมีความบางนะครับ และให้ตัวสูงนะครับ ก็มีบางครั้งที่อาจจะไม่ดึงนะครับ ก็คือดึงยากกว่ากระดาษปกตินะครับ เวลาดึงพลาดไปนะครับ ตัวฟิล์มจะมีสารเคลือบอยู่นะครับ บนฟิล์มนะครับ อาจจะทำให้สารเคลือบบนฟิล์มนะครับ ที่เป็นตัวให้หมึกเกาะเนี่ย หลุดไปได้ในกรณีที่ดึงฟิล์มทิ้งไปนะครับ เราเลยเอาตัวกระดาษนะครับ มาต่อกับตัวฟิล์มนะครับ ในการดึงครั้งแรกนะครับ เพื่อให้ดึงได้แน่นอนนะครับ จะใช้กระดาษแบบไหนก็ได้นะครับ อย่างเราใช้ A4 นะครับต่อนะครับ เมื่อเวลาเราไปตั้งที่โปรแกรม LIFT นะครับ โปรแกรมสั่งพิมพ์เราก็ตั้งนะครับ จุดเริ่มต้นของงานเราไว้ 21 เซนนะครับ ตัวเครื่องก็จะเลื่อนนะครับ ตัวฟิล์มไป 21 เซนนะครับ เริ่มพิมพ์จากตัวฟิล์มเลยนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับ แต่ถ้าเราตัดขนาดกระดาษอื่นๆเราก็วัดก่อนนะครับ แล้วก็ไปตั้งค่าที่ ตัวลิฟต์นะครับ แค่นี้ก็ จะใส่พิมพ์ได้นะครับ ถ้าใช้แบบม้วนก็ต่อจากตัวนี้ได้เลยนะครับ ก็นะครับปรับกระดาษให้ตัวช่องกระดาษให้ หลวมนิดๆนะครับ จากนั้นก็ให้เครื่อง นะครับ ดึงตัวกระดาษไปนะครับ อันนี้ที่ผมกดให้เครื่องลองดึงก่อนนะครับ นี่นะครับ และเครื่องก็จะดึงนะครับ เลยฟิล์มไปนะครับ ไปตรงตำแหน่งที่เราให้พิมพ์นะครับ ก็จะเห็นว่าดึงได้ง่ายนะครับ เป็นวิธีการแก้ปัญหานะครับ เนื่องจากเราไม่ได้แปลงตัว ชุดดึงกระดาษไปนะครับ ตัวเครื่องที่ซื้อนะครับ ในรุ่นมาตรฐานนะครับ เราก็จะมีตัวโลไปให้นะครับ ตัวโลก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ก็จะมีส่วนที่เราต้องใช้งานก็คือนะครับ อันนี้นะครับเป็นตัว ล็อกนะครับ ตัว ขาของ แกนโลนะครับ เพื่อใส่กับตัวฟิล์มนะครับ หรือกระดาษนะครับ เมื่อเราหมุนตรงนี้ปุ๊บเราก็สามารถเลื่อนตัวนี้นะครับ ออกมาได้นะครับผมลองเลื่อนให้ดูนะครับ หมุนคลายนะครับ แล้วก็เลื่อนออกมานะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนฟิล์มหรือใส่ฟิล์มนะครับ เมื่อเลื่อนเข้าไปก็ล็อกนะครับ ตัวโลนี่เราเลือกเป็นของเครื่องหน้ากว้างนะครับของตัว 70 เซนติเมตรซึ่งเป็นเครื่องต้นแบบของเครื่อง DFT DTF นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับนะครับความตึงในการหมุนในการผ่อน ในการปล่อยของตัวฟิล์มนะครับสามารถปรับได้ที่ด้านข้างตรงนี้นะครับมีทั้งสองข้างนะครับ ซ้ายและขวานะครับ เราเลือกนะครับตัวโลตัวนี้นะครับเนื่องจากมีความเสถียรสูงนะครับในการปล่อยวัสดุนะครับเครื่องหน้ากว้างนะครับก็จะใช้ตัวแบบนี้เช่นกันนะครับถึงแม้จะมีต้นทุนสูงนะครับแต่ว่าก็มีความเสถียรสูงเช่นกันนะครับซึ่งผมได้ทำวิธีการประกอบไปให้แล้วในอีกคลิปหนึ่งนะครับ ตัวเวลาเราใส่ฟิล์มจากโลนะครับ เราก็ใส่เหมือนที่เราแนะนำไปเมื่อกี้นี้นะครับก็คือต่อกระดาษก่อนนะครับ เมื่อเครื่องเริ่มดึงไปปุ๊บเราก็เลื่อนตรงนี้ให้ห่างเข้าไว้นะครับจะได้ไม่เกิดแรงต้านหรือถ้าเกิดว่าเราตั้งโลตรงนี้ไม่ตรงกับตัวช่องเริ่มตรงนี้นะครับ ฟิล์มก็จะเริ่มเอียงเล็กน้อยนะครับถ้าเราตั้งไอ้ตัวนี้ไว้พอดีฟิล์มก็อาจจะย่นแบบนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราทำให้เลยไว้นะครับก็จะไม่เกิดปัญหาการย่นของฟิล์มนะครับเมื่อฟิล์มย่นก็อาจจะทำให้หัวพิมพ์ขูดกับฟิล์มได้นะครับ ส่วนตัวถาดด้านหน้านะครับในรุ่นมาตรฐานเราไม่ได้แปลงนะครับ ลูกค้าก็สามารถตั้งไว้บนโต๊ะแบบนี้นะครับเมื่องานพิมพ์ออกมานะครับก็จะห้อยลงไปแบบนี้นะครับ เราก็พอห้อยมาเยอะๆแล้วเราก็ค่อยตัดออกนะครับจะทำให้การใช้งานง่ายขึ้นนะครับหรือ ถ้าไม่ต้องการใช้ตัวถาดตัวนี้นะครับเราก็สามารถใช้ไขควงนะครับแบนนะครับทิ่มไปที่ ตัวพลาสติกขาวๆนะครับแล้วก็เลื่อนมาทางด้านซ้ายหน่อยหนึ่งนะครับ เราก็จะถอดถาด รองกระดาษออกไปได้นะครับ เราอาจจะพับตรงนี้ไปให้แคบลงนะครับ เพื่อให้ฟิล์มตกลงมาได้นะครับ นี่นะครับเราก็ถอดออกมาได้แล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับเราก็ตั้งตัวเครื่องนะครับ เลื่อนออกมาให้ หมิ่นขอบโต๊ะได้เลยนะครับเมื่อฟิล์มถูกพิมพ์ลงมานะครับ ก็จะห้อยเป็นลักษณะนี้นะครับก็จะไม่ ขูดกับหัวพิมพ์นะครับ ถ้ามีโต๊ะสูงหน่อยก็จะห้อยได้เยอะนะครับป้องกันฟิล์มไปขูดกับหัวพิมพ์นะครับในรุ่นมาตรฐานเราก็ test มาแล้วนะครับหมึกหมดไปหลายลิตรแล้วนะครับเนื่องจากเรา รับพิมพ์ด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่ไม่มั่นใจว่าเอ๊ะงานมันมีลักษณะใดก็ สามารถของานพิมพ์ตัวอย่างหรือ จ้างเราพิมพ์ได้นะครับสำหรับงานพิมพ์ตัวอย่างเราพิมพ์ให้ฟรีนะครับ นะครับก็ตัวเครื่องไม่มีอะไรมากนะครับ ปุ่มเปิด ปุ่มดึงกระดาษนะครับ ปุ่ม หยดหมึกก็คือถ้าเรากดค้างไว้ในโหมดปกติแบบนี้นะครับ ประมาณ 10 วิก็จะล้างหัวพิมพ์นะครับ ปุ่มยกเลิกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัววิธีการใช้งานที่ตัวโปรแกรมกันครับ ครับเมื่อกี้เราก็ดูวิธีการใช้งานจากตัวเครื่องไปแล้วนะครับวันนี้มาดูในเรื่องของส่วนของซอฟต์แวร์บ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยก็ฝากนะครับ FIX INK Channel นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ เราจะลงข่าวสารเกี่ยวกับเครื่องปรินเตอร์ต่างๆไว้นะครับ รบกวน กดติดตามกันไว้นะครับ กับตัวเพจนะครับ FIX INK นะครับ ลงข้อมูลข่าวสารต่างๆนะครับ เพื่อให้ไม่ให้พลาดการอัปเดตของทางร้านนะครับ ก่อนอื่นเลยเราก็ติดตั้งนะครับ Driver Epson นะครับ L1800 ก่อนนะครับสำหรับการใช้งาน DFT ในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ก็พิมพ์ไปที่ Google นะครับ กรณีที่โน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ของเราไม่มีช่องใส่แผ่น CD-ROM นะครับ ก็เข้าไปที่เว็บของ Epson นะครับ จากนั้นนะครับ ก็โหลดโปรแกรมมานะครับ ตัวระบบของ Epson นะครับ ก็จะตรวจพบนะครับ ระบบปฏิบัติการของเราอัตโนมัตินะครับสำหรับเครื่อง DFT DTF A3 นะครับ ก็คือจะใช้กับ Windows เท่านั้นนะครับ Mac ไม่สามารถใช้ได้นะครับ ก็กดที่ Driver นะครับ กดนะครับดาวน์โหลด นะครับ จากนั้นก็เลือกนะครับตำแหน่งที่เราต้องการจัดเก็บไฟล์นะครับ โหลดเสร็จก็เปิดไฟล์ขึ้นมานะครับ อันนี้ก็คือจัดตั้งให้เป็นเครื่องพิมพ์เครื่องหลักนะครับ ก็คือทุกโปรแกรมจะ เห็นเครื่องนี้เป็นเครื่องแรกนะครับ ถ้าไม่ต้องการก็เอาติ๊กถูกออกนะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์อัตโนมัติก็แนะนำให้ไม่อัปเดตนะครับ ใช้ manual ดีกว่านะครับ จากนั้นคลิกโอเคนะครับ จากนั้นเลือกภาษาที่เราต้องการติดตั้งนะครับ กดตกลงนะครับ ยอมรับเงื่อนไขการใช้งานโปรแกรมนะครับ กดโอเค นะครับขั้นตอนนี้ก็ให้เรานะครับเสียบ USB เปิดเครื่องปริ้นนะครับ เครื่องก็จะลงติดตั้ง driver ให้เราอัตโนมัตินะครับ ก็จะเสร็จสิ้นในการติดตั้งในส่วนของ driver นะครับ แต่ผมลงไปแล้วก็กดยกเลิกนะครับ จากนั้นเราก็นะครับเสียบ USB key ที่เรามีให้นะครับสำหรับโปรแกรม RIP นะครับ จากนั้นติดตั้งโปรแกรมนะครับ ดับเบิลคลิกไปที่ไฟล์ที่เราส่งให้นะครับ กด next นะครับ อันนี้เป็น RIP Pro นะครับ สำหรับ UV และ Textile นะครับ สิ่งทอ กด next นะครับ เลือกตำแหน่งที่เราจะติดตั้งนะครับ ไฟล์ลงไปนะครับ อันนี้ผมลงไว้แล้วและตั้งค่าไว้แล้วก็เลยเอาไปลงไว้ที่อื่นนะครับสำหรับลูกค้าก็ไม่ต้องเลือกนะครับ กด next ไปได้เลยนะครับ สร้าง shortcut icon ไหมก็คือสร้างก็ติ๊กไว้นะครับ โปรแกรมก็จะเริ่มติดตั้งนะครับ กดเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้นเราก็เปิดโปรแกรมขึ้นมานะครับ ตัวโปรแกรมนะครับก็จะมีนะครับหน้าตาแบบนี้นะครับ ด้านซ้ายมือตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น Preview สำหรับรูปที่เรานำเข้ามานะครับ ด้านนี้ก็จะเป็น รายละเอียดของรูปที่เรานำเข้ามานะครับ แนะนำไฟล์ที่ สีจะไม่ค่อยเพี้ยนนะครับ ก็คือโหมด RGB นะครับ เป็นหลักนะครับ ก็จะมีรายละเอียดอยู่ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็มาตั้งค่าปรินเตอร์ก่อนนะครับ โดยตัวปรินเตอร์ตรงนี้นะครับ เลือกเป็น 1390/1400 นะครับ เลือกพอร์ตปรินเตอร์ที่เราลงเมื่อกี้นะครับ ก็คือเราสามารถไปดูพอร์ตได้ที่ Control Panel นะครับ ว่าเครื่องเราเป็น Copy ไหนนะครับ ในกรณีที่เรามีเครื่อง L1800 อยู่แล้วนะครับ เครื่องก็จะขึ้นเป็น Copy 1 Copy 2 นะครับ นี่นะครับจะขึ้นเป็น Copy 2 นะครับ เครื่องไหนเข้มก็แสดงว่าเครื่องนั้นนะครับ ต่ออยู่แล้วก็เลือกเป็นเครื่องนั้นนะครับ ที่ตัวพอร์ตตัวนี้นะครับ สมมติเราของผมไม่ใช่ Copy ก็เลือกเป็นอันนี้แทนนะครับ เดี๋ยวผมปิดไลน์ก่อนนะครับ จะได้ไม่รบกวนนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ตั้ง Paper Check ตรงนี้นะครับ ให้เป็น Off นะครับ ความละเอียดตรงนี้ก็คือถ้าเป็น DFT DTF นะครับ ก็แนะนำที่ 1440 นะครับ ถ้าต้องการความละเอียดสูงหน่อยก็เป็น 2880 นะครับ หรือถ้าต้องการความเร็วสูงขึ้นไปอีกนะครับ ก็คือไม่เน้นละเอียดมาก ก็เป็น 1440 คูณ 720 นะครับ ความละเอียดยิ่งต่ำความเร็วในการพิมพ์ ยิ่งเร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความละเอียดที่เราตั้งนะครับ โหมดการพิมพ์ตัวนี้นะครับ ก็เท่าที่ลองเลือกทั้ง3โหมดก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ ก็เลือกอันไหนก็ได้นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นระบบพิมพ์2ทางนะครับ ก็ให้เลือกเป็นพิมพ์2ทางก็จะไวนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ทางเดียวก็จะช้าหน่อยแต่งานจะคมสูงมากนะครับสำหรับ DFT เป็นการพิมพ์ลงไปที่ฟิล์มนะครับ ก็เลือกเป็น2ทางจะดีกว่านะครับ ขนาดหยดหมึกนะครับ ก็เลือกเป็นขนาดใหญ่นะครับ ทั้งคู่นะครับ ก็จะเสร็จในการตั้งค่านะครับตัว โปรแกรมนะครับก็คือตัว port นะครับ printer นะครับหน้าต่อมาที่เราต้องตั้งค่าก็คือตัว color นะครับ เซตตรงนี้เป็นนะครับ YKWWMC นะครับก็คือเป็นเครื่องที่มี ระบบสีขาวนะครับอันต่อมาก็คือจะเป็น ink limit นะครับก็คือเป็นความเข้มของสี ในการใช้งานนะครับในแต่ละความละเอียดนะครับก็จะใช้เปอร์เซ็นต์ของความเข้มแปรผันไปตามความละเอียดนะครับถ้า 1,400 dpi ก็แนะนำไว้ที่ 100% นะครับสูงสุดได้ 200% นะครับ ก็ลองพิมพ์อาจจะใส่กระดาษธรรมดาลองพิมพ์โทนสีออกมาก่อนนะครับแล้วก็ค่อยปรับสี นะครับ แต่เท่าที่เทก็คือถ้า 1440 ก็จะอยู่ที่ประมาณ 100% นะครับถ้า 2800 ก็อยู่ที่ประมาณ 120 นะครับ ขึ้นอยู่กับความเข้มที่เราต้องการด้วยนะครับโดยความเข้มก็จะมีผลต่อความเร็ว ในการพิมพ์นะครับ อันต่อมาก็จะเป็นโหมดการพิมพ์ของสีขาวนะครับโดยติ๊กสีขาวตรงนี้นะครับ เราสามารถเลือกการลงสีขาวได้นะครับ ตัว DFT หรือ DTF A3 มีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือถ้าเราเลือกลงสีขาวน้อยนะครับงานเราก็จะบางมากนะครับ ทำให้ใส่แล้วผิวนะครับไม่กระด้างเหมือน การพิมพ์ DTG หรืองานเฟกอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ลดการใช้สีขาวไปด้วยนะครับ และที่สำคัญก็คือไม่ต้องตัดนะครับอันนี้ผมทำซ้ำไว้2อันนะครับตรงนี้ ก็โหมดสีขาวเราดูว่าเราต้องการลงขาวแบบไหนนะครับก็เลือกได้เลยนะครับโดยดูจากตัวไว้ตัวนี้นะครับ ส่วน Layout เมื่อกี้ที่ผมคลิกเข้าไปนะครับก็จะเป็นตั้งขนาดของตัวกระดาษนะครับ ตัวนี้จะเป็นความกว้างนะครับก็ได้ 32.9 นะครับความยาวก็ขึ้นอยู่กับงานของเราได้เลยนะครับจะตั้งเป็นนะครับเป็นเมตรก็ได้นะครับ แล้วก็ทำซ้ำตรงนี้มานะครับ แบบนี้นะครับตัวด้านบนแกน x นี่ก็คือทำซ้ำด้านข้างนะครับ ก็ความยาวก็ขึ้นอยู่กับคอมพิวเตอร์ของเราเลยนะครับว่ามีความแรงเท่าไหร่นะครับยิ่ง ยาวเท่าไหร่นะครับก็จะยิ่งประมวลผลช้าเท่านั้นนะครับ ถ้ากรณีที่งานของเราเป็นตัวอักษรแบบนี้นะครับเราต้องมาติ๊กนะครับปริ้นแบบในกระจกนะครับเพื่อให้อ่านได้นะครับก็คือติ๊กที่ตัวนี้นะครับ แค่นี้เราก็สั่งพิมพ์ได้แล้วนะครับก็คือกดปริ้น นะครับวิธีการพิมพ์ก็คือติ๊กนะครับให้สี กับ ขาวนะครับพิมพ์พร้อมกันใน1รอบก็คือติ๊กตัวนี้นะครับและเราต้องการให้พิมพ์สีลงไปก่อนนะครับและตบกบด้วยขาวก็มาติ๊กตัวนี้อีกทีหนึ่งนะครับจากนั้นเราก็กดปริ้นนะครับก็จะเสร็จขั้นตอนในการปริ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าการใช้งานนะครับตัวโปรแกรมก็ ไม่ยากนะครับใช้งานง่ายมากๆนะครับ คราวนี้เรามาดูเรื่องการ maintenance หรือการบำรุงรักษากันบ้างนะครับ เราก็ให้ใช้ที่ตัว driver ของเครื่องแทนนะครับ ก็คลิกขวานะครับ เข้า printing นะครับ performance นะครับ แล้วก็เข้าไปบาร์สุดท้ายนะครับ การบำรุงรักษานะครับ โดย การล้างหัวพิมพ์นะครับ จะมีด้วยกันอยู่2โหมดนะครับ ก็คือโหมดธรรมดาตรงนี้นะครับ กับโหมดขั้นสูงนะครับ ในกรณีที่อุดตันไม่มากก็ให้ทำความสะอาดหัวพิมพ์ในโหมดธรรมดาก็เพียงพอนะครับ แต่ถ้าเราลองทำมันธรรมดา2รอบแล้วไม่หายก็ให้ทำที่ โหมดขั้นสูงนะครับ ก็จะเห็นว่าการใช้งานนะครับไม่ยากนะครับ โดยเราสามารถไปสอนหรือเข้าไปทำออนไลน์ได้นะครับ เรามี Line แอดนะครับ ไว้ตอบคำถามลูกค้านะครับ ถ้าทีมงานไม่ติดภารกิจหรือขับรถอยู่นะครับ ปกติแล้ว1นาทีเราก็ ตอบลูกค้าแน่นอนนะครับ หรือ ถ้ายังไม่ได้รับคำตอบก็สามารถโทรมาได้เลยกรณีที่ด่วนนะครับ ครับ สวัสดีครับ ก็เมื่อกี้ที่ผมจบคลิปไปนะครับ ก็คือลืมถ่ายขั้นตอนสำคัญนะครับ ก็คือการโรยกาวนั่นเองนะครับ คราวนี้ก็มาดูกันว่าถ้าเราไม่มีเครื่องสเปรย์นะครับพ่นกาวอัตโนมัติและเครื่องอบออโต้เราจะทำยังไงได้นะครับ ก็สำหรับเริ่มธุรกิจที่ราคาไม่สูงมากนะครับ แล้วก็ซื้อ1กล่องนะครับ จากร้าน 20 บาท หรืออะไรก็ได้ที่มันใหญ่กว่าที่ผมซื้อหน่อยนึงนะครับ ถ้าทำอย่างนี้ มีโอกาสที่กาวมันจะหลุดร่วงไปนะครับ เพราะว่าร้านที่ผมไปซื้อมันไม่มีใหญ่กว่านี้แล้ว ส่วนอันใหญ่ๆเราไปเทรนลูกค้า เราก็ให้ลูกค้าไว้หมดแล้วนะครับ จนเหลือแค่อันแค่นี้นะครับ อันดับแรกเลยแล้วก็ตัวฟิล์มเข้าไปในกาวนะครับ จากนั้นก็ งัดตัวหัวฟิล์มขึ้นมานะครับ และก็ ร่อนกาวนะครับ อาจจะใช้คำอื่นได้นะครับ แต่ผมเรียกว่าร่อนหรือโรยกาวนะครับทำแบบนี้ไปสัก2รอบนะครับ ยังไงก็ ทั่วนะครับ ทำแค่นี้กรณีที่เราเอาไปรีดเลยนะครับ งานมันก็จะไม่คมนะครับ มีคราบกาว เราก็ดีดนะครับ แทนเครื่องดีดของตัวอัตโนมัตินะครับ ดีดไปสัก 3-4 รอบนะครับ ให้ ทั่วแผ่นนะครับ กะว่าทั่วแผ่นนะครับ ก็จะทำให้กาวที่ไม่ได้อยู่ ในส่วนของไม่ยอมหยุดซะแล้วนะครับ หยุดกาวที่อยู่ที่ไม่ได้อยู่ในส่วนหมึกนะครับ ก็จะดูดออกไปนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ตั้งอุณหภูมิไว้ประมาณ 200 นะครับ องศานะครับ และปรับตัวหน้าเตานะครับ กรณีที่ใช้หน้าเตา A3 ที่เรามีอยู่นะครับ ให้ต่ำลงมานะครับ จากนั้นเราก็เอาฟิล์มมาวางนะครับ ปรับอุณหภูมิไว้ที่ 200 อย่างที่ผมบอกนะครับ แล้วก็ตัวเวลาอยู่ที่ 250 วินะครับ จากนั้นเราก็เอา มาวางนะครับ นะครับ แล้วก็กด ตัว นับเวลานะครับ เดี๋ยวพอถึงเวลาแล้ว เขาจะร้องให้เรามาเอาออกนะครับ เพื่อไม่ให้เราลืมนะครับ บางทีเราวางแล้วเราลืมถ้ามันไหม้อะไรอย่างนี้งานมันจะไม่เนียนนะครับ สมมุติว่าผมทำเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็จะเสร็จในขั้นตอนของการอบนะครับ เราก็ตัด นำมารีดได้เลยนะครับ ความจริงแล้วเราจะไม่อบก็ได้นะครับ แค่อังไว้เล็กน้อยให้กาวมันไม่หลุดก็ได้นะครับ แต่ว่ากาวบางส่วนก็อาจจะหลุดได้นะครับ เวลาเราขายเฉพาะฟิล์มที่พิมพ์แล้วก็อาจจะทำให้มันหลุดนะครับ ดังนั้นเราก็อบให้มันเนียนหน่อยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้ามันไม่แห้งมากมันอาจจะปิ้นออกข้างๆนะครับทำให้ ขาวเยิ้มออกมานะครับ เพราะงั้นเราก็ลองตัดมาลองรีดกันดูนะครับ ตัดอันไหนดวงหนึ่งนะครับ มาลองรีดดู การรีดก็ใช้ประมาณ140องศานะครับ เวลาประมาณ9วินะครับ ขึ้นอยู่กับผ้านะครับ7วิ9วิ10วินะครับ และก็ขึ้นอยู่กับความคงทนที่เราต้องการนะครับ วิธีการรีดจะไม่เหมือนงานซับนะครับ เราต้องปรับหน้าเตาให้ไม่ตึงมากนะครับ ถ้าตึงมากมันจะจมนะครับ ไม่สวย นะครับ ปรับแค่หน้าเตาตัวนี้นะครับ แค่พอลงพอนะครับ ไม่ตึงมือมาก นะครับ ก็คือพอกดวางไปก็ใช้ได้แล้วนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องให้ล็อกเหมือนงานซับนะครับ จากนั้นเราก็เอาชิ้นงานเราวางครับ กับตำแหน่งที่ต้องการนะครับ แล้วก็รีดไป9วินะครับ อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใหม่นะครับ ก็คือให้นับจากตัวเดิมนะครับ เหลือ41ก็จะเป็น9วินะครับ ก็คราวนี้เราก็รอให้เย็นนะครับ แล้วก็แกะ ฟิล์มเราออกนะครับ ความจริงแล้วผ้ามันย่นเมื่อกี้นี้เพราะว่าเราปรับอุณหภูมิไว้ที่200 องศานะครับ ความจริงแล้วมันใช้แค่140นะครับ แต่ว่าเราไม่อยากจะรอให้อุณหภูมิมันลงนะครับ เนื่องจากจะต้องรอถ่ายนะครับ ก็เลยใช้ตัว200ไปนะครับ ก็ทำให้ความร้อนมันสูงเกินไปนะครับ แต่ว่าก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ ต้องรอเย็น ตอนนี้ต้องรอเย็นก่อนนะครับ ถ้าไม่เย็นปุ๊บเราแกะออกมาตัว กาวก็จะหลุดมาด้วยเนื่องจากเป็นกาวความร้อนนะครับกาวก็จะเสมือนกับตัวเฟกนะครับเป็นกาวความร้อนเหมือนกันแต่เฟก ตัวกาวจะผสมมากับเนื้อ PU เลยนะครับแต่ตัวนี้ก็คือกาวเรามาใส่ที่หลังข้อดีก็คือเราสามารถ ปรับแต่งนะครับตัวสีขาวที่เป็นตัวรองพื้นนะครับ ให้บางตามที่เราต้องการได้ตามโหมดการพิมพ์นะครับทำให้ผิวหรือไม่ ดูไม่ระคายเคืองกับตัวมาก เหมือนเทคโนโลยีอื่นๆนะครับ ในกรณีที่งานเยอะๆนะครับเราอาจจะใช้ตัวพ่นกาวออโต้หรือตัวอบออโต้นะครับที่ มีมานะครับหรือถ้าเป็นเริ่มต้นนะครับไม่อยากให้เงินจมมากนะครับตัว A3 กับกล่องแบบที่ผมใช้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับจุดเงินไม่จมมากนะครับ
มันเสียไม่ใช่เหรอนั่นน่ะ
ครับพอดีสายเข้านะครับวิดีโอเลยตัดไปนิดนึงนะครับเมื่อจับดูว่ามันเย็นแล้วนะครับเราก็เริ่มแกะออกนะครับ ค่อยๆแกะออกนะครับอาจจะมีติดมาตามมาบ้างเล็กน้อยก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวเรารีด ซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ความจริงแล้วตัวผ้าสีอ่อนเราไม่จำเป็นต้องลงสีขาวก็ได้นะครับแต่อาจจะลง บ้างเล็กน้อยเพื่อให้งานดูมิติ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับ นี่ครับเสร็จแล้วนะครับ ก็เรามีเครื่องตั้งแต่70เซนนะครับจนถึง A3 นะครับมีทั้งเครื่องพ่นกาวออโต้และก็เมนนวลนะครับก็ดูที่งานของเราว่ามีเยอะแค่ไหนนะครับเลือก ซื้อให้ เหมาะกับเราใช้นะครับก็จะทำงานได้ทันนะครับหรือ ถ้ามีงานเยอะแต่ไม่เยอะมากก็ซื้อหลายๆเครื่องก็เป็นทางเลือกที่ ดีอยู่นะครับ ก็ทำถ่ายรีวิวนะครับก็ครั้งนี้ก็เน้นที่ไม่เครียดมากนะครับผิดพลาดประการใดก็ ต้องขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ